นายนิทัศน์ ปัญโญ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ เข้าประชาพิจารณ์การมีส่วนร่วมในการบูรณาการจัดการทรัพยากรน้ำทะเลสาบดอยเต่า ณ ทะเลสาบดอยเต่า ตำบลท่าเดื่อ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีพระสงฆ์ นักวิชาการจาก มจร และสมาชิกสภาจังหวัดเชียงใหม่ นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ใหญ่บ้าน และประชาสังคม ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกว่า 30 คนเข้าร่วมประชาพิจารณ์ และแสดงความคิดเห็นต่อการจัดการทรัพยากรน้ำในพื้นที่ทะเลสาบดอยเต่า
นะครับ อันที่สี่ผลสัมฤทธิ์นะครับต้องประเมินว่าถ้าสร้างเสร็จเนี่ย ประโยชน์มันเกิดขึ้นหลาย ๆ ด้านทั้งพืชสัตว์ประมงปศุสัตว์ ไปด้วยกันได้หมดนะครับ ไปด้วยกันได้หมด เพราะฉะนั้นผลสัมฤทธิ์มันมากกว่าคุ้มค่า ถ้าสร้างลงแต่ว่าลงทุนมาสักพันล้านเนี่ยสิ่งที่มันได้ตามมาเนี่ยแล้วมันยั่งยืนเนี่ยสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่คนในพื้นที่ นะครับ อันนี้คุ้มนะครับผลสัมฤทธิ์มีแน่นะครับ อันนี้ที่ไปตอบโจทย์ว่าสร้างแล้วคุ้มไหมเนี่ยอันนี้คือคำถามที่เงินงบประมาณจะลงมาแต่ละบาทเนี่ยทุกโครงการนะที่จะต้องดูว่าคุ้มค่าหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ขอสรุปสั้นๆว่าสำหรับผมผมให้ผ่านนะนะครับ